เฮ้ยจ้าทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ผมมอบปุ๋ยอยู่เลย
เอาปุ๋ยไหน
อืมปุ๋ยบริหารนี่พี่
เอาเหรอ
อืม
งั้นเดี๋ยวพี่ขอใช้คอมหน่อยดิ
อ๋อแมทคอมใช่ไหมพี่
เออเดี๋ยวพี่ทำงานหน่อยคอม
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนพอดีเลย
โอเคนะ
อ่าฝากคอมด้วยนะ
รีบไปรีบมาล่ะ ครับผมครับ
เอาพี่ทำอะไรอยู่อะ
เอ้ากำลังทำงานอยู่แต่ว่าเอ้ยมาดูนี่ ไอ้จามันไม่ได้ออกจากระบบนะ
เฮ้ยคุยกับใครได้ข่าวว่าช่วงนี้จีบปุ๋ย
เอ้า เหรอ
คนเดียวกันกับพี่ป่ะที่พี่เล่าให้หนูฟังอะ
เอ้าใช่นี่
เฮ้ยเป๊ะอะ
ทำไงดีอ่ะ
แกล้งแกล้งจัดการเลย
ยังไง
เฮ้ยกำลังคุยแชทกับปุ๋ยอยู่เลยนี่เนี่ยปุ๋ยปุ๋ย
ปุ๋ย อ๋อ
อะไรอะบอกรักกันไม่ใช่
แกล้งมันดีกว่า
บอกไปเลยเหรอ
ฮะ
ปุ๋ยผมมีเรื่องจะสารภาพ
เออ เอ้ย ปุ๋ยผมมีเรื่องจะสารภาพ นั่นไงปุ๋ยตอบกลับมาแล้ว คือว่าผมเป็นเกย์
ใช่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 
เอ้า
ปุ๋ยบอกไม่เชื่อเหรอพี่
ทำไงดีอ่ะเฮ้ย
อุ้ยพี่มีคลิปใช่ไหม
มีคลิปมีหลักฐาน
ที่ว่าวันนั้นอ่ะมันไปรั่ว
เออ หลักฐานหลักฐาน
จัดการเลยพี่ แชร์ลงหน้าวอลเลยพี่
อัพขึ้นไปเลย นั่นไงขึ้นไปแล้ว
ปุ๋ยจะเชื่อเหรอ
เอ้าก็มีทั้งรูปภาพมีทั้งข้อความหลักฐานทุกอย่าง
โอ้เผยแพร่อย่างนี้เลยนะ
ทำไมจะไม่เชื่อล่ะ อืม
อ๋อ เฮ้ยพี่ หนูว่าเนี่ยทำอย่างนี้อาจารย์จะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
เร็ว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 เน็ตช้าช้าพี่
นี่ เออ ไปเลย ไปเลยไอ้จา ไอ้คนมายุ่งกับแฟน
เฮ้ย พี่
เอ้า จามาไง
เอ้ยพี่เพิร์น
หนูมีเรียนนะหนูไปก่อนนะ
โอเคนะเดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จแล้วพี่
เหรอ
กลับละขอบใจมากขอบใจมาก
อ่าไม่เป็นไรพี่
ไว้เจอกันใหม่นะพี่ไปทำงาน
ครับ เฟซใช่ไหม เฮ้ย เช็คเฟซก่อนดีกว่า เฮ้ย เขาไม่ใช่เกย์เขาเป็นตุ๊ดไอพี่เพิร์น
เป็นกระเทย ไม่เคยมีใครเข้าใจ หาเลี้ยงผู้ชายใช่ว่า
การกระทำผิดเมื่อสักครู่นี้เป็นการกระทำผิดกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตราที่ 5 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้น มิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมาตราที่ 6 ผู้ใดล่วงรู้มาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะ ถ้านำมาตรการดังกล่าวไปเปิดเผยโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ